ปุ๋ยของ Join&Coin ใช้ตัวเดียวได้ไหมใช้สูตรเดียวได้ไหมคือแบบว่าใช้แค่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยเพียงพอต่อการดูแลต้นไม้ไหมผมบอกตรงนี้เนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปวิดีโอเรื่องของการเรียงลำดับการใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ที่ผมเรียงลำดับเบอร์แรกคือปุ๋ยเม็ดเบอร์2คือปุ๋ยน้ำเบอร์3คือฮิวกับแอคมี่เบอร์4คือพลัสวันพลัสทูหรือเดอะฮีโร่เพื่อนๆจะรู้ครับว่าอันไหนมันสำคัญมากที่สุดถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจำกัดก็ควรจะใช้ตัวที่มันเป็นอันดับแรกก่อนไม่ควรไปใช้ปุ๋ยน้ำโดยไม่ใช้ปุ๋ยเม็ดคือถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้มันเห็นผลไวไหมเห็นผลไวแต่ไม่ยั่งยืนการใช้ปุ๋ยเม็ดร่วมด้วยมันจะทำให้การบำรุงต้นไม้ยั่งยืนมากขึ้นคำถามต่อมาคือแล้วจำเป็นไหมต้องใช้หลายๆตัวอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะอันที่หนึ่งคือแล้วแต่งบประมาณของเพื่อนแล้วแต่เป้าหมายของเพื่อนว่าเพื่อนๆอยากจะบำรุงต้นไม้มากน้อยขนาดไหนอยากจะได้เลเวลไหนคือถ้าเราได้ใช้ปุ๋ยหลายๆตัวมันจะ up level ขึ้นไปเรื่อยๆครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ถ้าเราใช้แค่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเลย มันก็เป็นการบำรุงต้นไม้ระดับที่1นะครับแต่ถ้าเกิดใช้ปุ๋ยเม็ดร่วมกับปุ๋ยน้ำมันก็จะทวีคูณการดูแลของปุ๋ยเนี่ยขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งด้วยคือประมาณว่าถ้าใช้ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเราก็จะมีแค่ปุ๋ยก๊อกเดียวคือปุ๋ยเม็ดที่จะต้องดูดซึมผ่านทางรากแต่ถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยเม็ดควบคู่กับปุ๋ยน้ำเราใส่ปุ๋ยเม็ดเข้าไปในดินใช่ไหมฮะมันก็ต้องทำเวลาในการละลายกว่ามันจะขึ้นไปจากรากขึ้นสู่ลำต้นขึ้นสู่ใต้ใบคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้นไม้กินนะมันขึ้นไปเก็บอยู่ใต้ใบนะครับถ้าเราใช้ปุ๋ยน้ำเข้าไปด้วยมันเป็นการย่นย่อระยะทาง เราจะได้ปุ๋ย2ก๊อก2ขยักด้วยกันนะครับก๊อกแรกคือปุ๋ยที่เราฉีดขึ้นไปบนต้นไม้แล้วมันก็จะได้ใช้ทันทีเลยมันก็จะเห็นผลได้ไวมากขึ้นช่วงเวลาที่ใช้อยู่ปุ๋ยที่อยู่ในดินมันก็จะค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาพอใต้ใบปุ๋ยกำลังจะหมดปุ๋ยตัวนี้มันก็ขึ้นไปจับอยู่พอดีเลยมันก็ทำให้ต้นไม้ได้กินอย่างต่อเนื่องเป็น2ก๊อกอาหารเสริมตัวนี้เอาไว้ทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นทำให้ต้นไม้มันโตมากขึ้นเจริญอาหารมากขึ้นแล้วก็ช่วยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่มันส่งผลกระทบต่อการดูดซึมของต้นไม้หรือการเจริญเติบโตของต้นไม้นั่นเองส่วนพลัสหรือกรดอะมิโนเนี่ยมันเป็นปุ๋ยก๊อกที่3สำหรับต้นไม้พลัสกรดอะมิโนหรือเดอะฮีโร่มันเป็นปุ๋ยก๊อกที่3อยู่แล้วพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันไม่ต้องย่อยเลยครับดูดซึมแล้วเอาไปใช้ได้ทันทีเลยปกติเนี่ยพอต้นไม้ได้สารอาหารมันจะเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเปลี่ยนน้ำตาลเป็นกรดอะมิโนด้วยการสังเคราะห์แสงมันต้องใช้เวลาแต่ถ้าเกิดเราใช้กรดอะมิโนพลัสนะครับหรือเดอะฮีโร่เราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีโดยไม่ต้องรอย่อยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยก๊อกที่3ช่วงที่เราใช้ปุ๋ยก๊อกที่3อยู่ ตอนนั้นมันก็กำลังย่อยอยู่พอดี พอปุ๋ยก๊อกที่3กำลังจะหมด ปุ๋ยก๊อกที่2มันก็ถูกย่อยพอดี มันก็เอาไปใช้ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วตอนช่วงที่ปุ๋ยน้ำกำลังถูกใช้อยู่ ปุ๋ยเม็ดมันก็ไหลขึ้นมาครับ พอปุ๋ยน้ำกำลังจะหมด ปุ๋ยเม็ดมันก็มาแทนที่อยู่พอดี มันก็เลยทำให้ต้นไม้เนี่ยได้กินอาหารอย่างต่อเนื่อง และเป็นระยะยาวอย่างยั่งยืนมากขึ้น ก็เลยทำให้ต้นไม้เนี่ยมันมีสุขภาพที่ดีมากขึ้น เพราะธาตุอาหารในระยะยาวมันมี3ก๊อกไง ก๊อกแรกหมด ก๊อกที่2มันก็มาเสริมทับพอดี ก๊อก2หมด ก๊อกที่3ก็มาเสริมทับพอดี พอก๊อก3กำลังจะหมด เราก็ฉีดพ่นกรดอะมิโนปุ๋ยน้ำและใส่ปุ๋ยเม็ดพอดี มันก็จะเป็นแบบเนี่ยต่อเนื่องและสอดประสานกันไป ทำให้ต้นไม้ได้กินปุ๋ยทุกวันโดยไม่ต้องอดอดอยากอยาก แต่ถ้าเกิดว่าใช้ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกไปครับ มันก็แค่ก๊อกเดียวมันอาจจะต้องใช้เวลากว่าจะถึง มันอาจจะมีช่วงที่มันขาดสารอาหาร เราก็ต้องอาจจะเพิ่มปุ๋ยน้ำเข้าไป อาจจะเพิ่มกรดอะมิโนเข้าไป อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากจะบำรุงต้นไม้ต่อเนื่องมากน้อยขนาดไหน แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมผมก็ใช้หมดแหละ คือมันเหมือนกับการทำงานนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีงานอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วเราทำงานคนเดียว ถามว่าเหนื่อยไหมครับ เหนื่อย แล้วก็อาจจะได้ผลลัพธ์ผลงานที่ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าเรามีทีมงานหลายๆคนมาช่วยกันทำงาน คนนี้เก่งกาจด้านนี้ คนนั้นเก่งกาจด้านนั้น คนนั้นมีข้อดีข้อเด่นด้านนี้ เอาความเก่งกาจมาแชร์กัน มาร่วมกันทำงาน มาเกื้อกูลกัน มันก็ทำให้ผลงานของเราเนี่ยมันดีมากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพและปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น ยิ่งคนทำงานหลายคนมันก็ คุณภาพมันก็ต้องดีอยู่แล้ว จริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากจะบำรุงมันมากน้อยขนาดไหน ส่วนตัวผมเองนะฮะ ผมไม่อยากให้ต้นไม้ที่ผมปลูกมันตาย เพราะมันต้องใช้ระยะเวลานะครับ กว่ามันโตขนาดนี้มันต้องใช้หลายปี ถ้าเกิดมันตายขึ้นมากว่าเราจะปลูกให้มันได้ขนาดนี้มันต้องเสียเวลาเป็นหลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ทุกตัวเลยนะครับ ทั้งปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ อาหารเสริม เดอะฮีโร่ ตัวพลัสเอยผมใช้ทุกตัว นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมเราควรจะใช้ปุ๋ยหลายๆตัวในการบำรุงต้นไม้ แต่อันนี้อย่างที่ผมบอกไปแต่แรกครับว่ามันแล้วแต่เป้าประสงค์ของเพื่อน เป้าหมายของเพื่อน งบประมาณของเพื่อน แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ใช้หลายๆตัวมันก็จะเพิ่มเลเวลขึ้นไปครับ เพิ่มเลเวลขึ้นไปในการดูแล เลเวลที่1ก็คือปุ๋ยเม็ดครับ เลเวลที่2คือปุ๋ยเม็ดผสมปุ๋ยน้ำ เลเวลที่3คือปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ และอาหารเสริม เลเวลที่4คือปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ อาหารเสริม บวกพลัสวัน เลเวลที่5ครับ masterpiece เลยก็คือเพิ่มเดอะฮีโร่เข้าไป มันก็ช่วยส่งเสริมทำให้ต้นไม้เนี่ยมันดูแลได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล เพิ่มผลผลิตแบบทวีคูณยิ่งยิ่งเข้าไปอีกนะครับ และถ้าเกิดเราใช้กับเดอะฮีโร่นะ เราสามารถที่จะลดปริมาณปุ๋ยน้ำและกรดอะมิโนได้ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็จะทำให้ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยของพี่น้องเกษตรกรได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีเป้าหมายอย่างไร มีงบประมาณเท่าไหร่ ก็มาคุยกันหลังไมค์ว่าผมอยากจะแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษมากกว่ากัน ขึ้นอยู่กับหน้างานของเพื่อนและขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เพื่อนๆตั้งเอาไว้นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจเรื่องของตัวปุ๋ยของ Join&Coin หรืออยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ